โอ้เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น <laughs> หนูเพิ่งตื่นค่ะแม่แม่หนูหลับช่วงหกโมงหนูตื่นตอนทุ่มหนึ่งร้องไห้ เขาเพิ่งตื่นนะคะ โอ้นอนหลับ โอเค ตัวจริงเสียงจริงไม่มีติงนังนะคะแม่แม่ ติ๊กตอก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 ทำอะไรดี คิดก่อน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 หนูคิดก่อนพ่อจ๋าเอามือเกาคางโอ้ยเด็กเพิ่งตื่นพ่อแสนพ่อแสนหันมาดูด้วยหันมาดูด้วยเออพ่อแสนต้องหันมาดูนะคะ หันมาดูถ้าอย่างนั้นอ้วนจะร้องไม่หยุดนะคะแม่แม่เอออ่ะกินส้มก่อนกินส้มก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> เอาเอ้ยเนาะร้องทำไมร้องทำไมลูกหืมโอ้โอเคหนูตื่นมาหนูหิวเลยนะดูตาแหววๆค่ะแม่แม่ <laughs> อืมโอเคครับพูดว่าอะไรล่ะนั่นฮะโอ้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 โกรธโกรธโพดโกรธโพดตื่นขึ้นมาแล้วหิวเลยค่ะแม่แม่โอ้ <laughs> คะนองเลยนะคะ ตื่นขึ้นมาแล้วคะนองเลย ความเด็กอยากอยากกินนะคะอืมอืม <laughs> เอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วนโอ้ <laughs> ตามง้อก่อนนะคะ ตามง้อก่อน <laughs> เขาไม่อ้อนแล้วเขาหิวน้ำหรือเปล่า ตื่นมาแล้วหิวน้ำหรือเปล่า หลับไปแวบนึงนะคะเจ้าอ้วน ตื่นมาก็ร้องหา แบบว่า ไม่รู้ร้องหาหรือว่าร้องหิวนะคะ แต่ไม่น่าจะหิวเพราะกินอิ่มแล้วนอนหลับไปช่วงหัวค่ำนะคะ <laughs> ก็ตามภาษาเด็กนะคะ แม่แม่ตื่นขึ้นมาเนาะเห็นเราเงียบๆก็ร้องหานะคะอยากให้พ่อพ่อกอดเหรอหืม <laughs> อืมกอดกอดนะโอ้อยากให้กอดกอดหนูเออดึงมือไปแล้วค่ะ <laughs> เออ ตื่นขึ้นมานะคะพอแสนสุขไม่ได้หันมาใกล้ด้วยแหละค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกนอยหน่อยนึงนะคะ พอนอยก็ร้องเลยค่ะทีนี้ <laughs> เราก็ตกใจนะคะ คิดว่าเขาเป็นอะไร ก็เลยเดินมาดูนะคะ อืม <laughs> โอ้อยากนอนต่อ <laughs> ดูท่าค่ะ ทำอะไรนั่นล่ะเด็กอ้วนหืมโอ้ดูทำอะไรทำอะไรโอ้เป็นอะไรโอ้อ้อนอ้อนพ่อจ๋านะ โอ้ยน้องนางอ้อนอ้อนพ่อจ๋า เออเขาก็รักน้องนางเพิ่งตื่นลูกน้องนางเพิ่งตื่นแล้วน้องนางงอแง <laughs> ตามภาษาเด็กนะคะแม่แม่
เออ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 นอนหลับเดียวเลยนะ
เขาเพิ่งตื่นนะคะโอ้นอนหลับ
โอ้
โอเค ตัวจริงเสียงจริงไม่มีติงนังนะคะแม่แม่
อุ้ยอุ้ย
<laughs> อ้วนเอ้ยอ้วน
โอ้ อุ้ยตดทำไม
โอเคทำไมตดดัง
ตดทำไมตดทำไมคนเก่งไอ้
โอ้อยากนอนแรงพ่อจ๋าอยากนอนแรงค่ะหนูอยากนอนแรง
ตดทำไมเนี่ย
เอออ่ะหนูอยากนอนแรงนะ
โอ้
โอโอเคโอเคโอเค
โอ้ โอ้เอาตดตดด้วยนะ
หนูอยากนอนแรงค่ะหนูอยากนอนที่สุดเลย <laughs>
น้องนางต้องนอนแล้วเนาะ
เวลาเขาคือคือเขากินอิ่มตั้งแต่หัวค่ำนะคะน้องนิกจะให้เขากินรอบหัวค่ำเนี่ยประมาณรอบห้าโมงเย็นนะคะ
ดู
อ่าห้าโมงเย็นหกโมงเย็นพอทีนี้เขาหลับไปประมาณสามสิบนาทีค่ะเมื่อกี้ ทีนี้สะดุ้งตื่นมาเหมือนตกใจอะค่ะคิดว่าเช้า <laughs> ทำไมพ่อกับแม่ไม่เอาอาหารมาให้อย่างเงี้ยค่ะเออต้องซอกอ
เก่งเก่ง ไอ้เหี้ย หนึ่งสอง ฮึบู
ดโอเค
เออเก่งเก่ง
อ่ะพ่อจ๋าช่วยดันด้วยเพราะว่า
โอ้ย
โอ้ยอยากตดอีก
ไอ้ตดดีจังเลย
<laughs> โอ้ยหนักพุงนะคะหนักพุงเออ
เดี๋ยวพ่อเอาส้มมาให้น้องนางกินก่อนนะเดี๋ยวพ่อเอาส้มมาก่อนนะคนเก่งนะ
พ่อจ๋าเอาส้มมาเลยเอาส้มมาเลย
นอนหลับรอก่อนนอนหลับรอส้มก่อนนะนอนหลับยังไง
ดูท่านะคะ
นอนหลับเครื่องก่อนนอนส้มก่อนนอนหลับก่อน
เอาหนูหิวแรงแล้วโอ้ นอนหลับรอส้มโอ้หนูรอหนูรอตรงนี้ค่ะพ่อจ๋าหนูนอนรอตรงนี
โอ้เดี๋ยวพ่อเอาส้มมาให้น้องนางก่อนนะ
้ เอาเหมือนง่วงจริงนะ เอ้ย แต่พ่อจ๋าโอเอหน่อยสิ
โอ้โอ้คนนางโอ้โอ้เดี๋ยวพ่อเอาส้มให้คนละคนเก่งก่อนนะน้องเอ้ยเยอะเยอะเยอะ
<laughs> เออเอาส้มให้ก็หลานนะ โอ้ยดูเขานอนหลับไม่รู้ว่าเขาจะนอนหลับจริงๆเนี่ย
อืม
<laughs> โอ้ยยกขาสูง
อันนี้
ลุกก่อนลุกก่อนระวังระวังโดนขา เอ้ยเนาะ
เดี๋ยวพ่อพ่อเอาส้มมาให้ก่อนนะลุกก่อนอึ๊บอึ๊บลุกมา
โอ้เอาส้มให้หนูหนูด้วยนะ
อึ๊บอึ๊บลุกก่อนเดี๋ยวพ่อถือเอาช่วยพ่อก่อน
โอ้หนูไม่ให้ไปค่ะหนูไม่อยากให้ไปเลย
อึ๊บ
โอ้โอ้โอ้อึดอึดอึด <laughs> ไม่อยากลุกยังยังยังงวงเงียอยู่นะคะยังงอแงอยู่
โอ้ อึ๊บ โอเค
เออยังยังงอแงอยู่อืม ขี้เซานะคะตื่นขึ้นมาแล้วก็ขี้เซาเลยเพราะว่า
เดี๋ยวพ่อเอาส้มให้ก่อน เอาส้มกินส้มก่อนนะคนเก่งกินส้มใช่ไหมเนี่ย
<laughs> คือน้องนี้ต้องแจ้งแม่แม่ก่อนว่าเขา เขาเขาเขาตื่นมาแล้วเขาอาจจะคิดกังวลว่าเอ๊ะมันเช้าหรือว่ามันสาย
เดี๋ยวเอาส้มมาก่อน
หรือว่าอะไรนะคะภาษาเด็กเนาะเออวันนี้เขานอนเร็วนะคะ ปกติเขาจะหลับช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งสามทุ่มค่ะ อ่าแต่วันนี้หลับเร็วทีนี้สะดุ้งตื่นก็คิดว่าเอ้า ทำไมตื่นแล้วทำไมพ่อจ๋าไม่เอาอาหารมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แต่ว่าตอนน้องตื่นอันนี้น้องนิกถ่ายคลิปประมาณ ทุ่มสิบนาทีไม่ถึงทุ่มยี่สิบนาทีนะคะแม่แม่ไม่ได้ดูเวลาเหมือนกันแต่น่าจะประมาณนี้นะคะ <laughs> เต้าหมูอ้วน อะเต้าหมูอ้วนเหรอคะโอ้โหเต้าหมูอ้วนเหรอคะอื และอีกอย่างหนึ่งพ่อแสนสุขก็ไม่ได้ยืนข้างๆเขาด้วยคือคือคือมันไม่ใช่เวลาตื่นนะคะแม่แม่อ่า <laughs> แล้วพ่อแสนเขาก็ยืนหันหน้าไปทางนี้แล้วไม่ได้มองลูกนะคะ เออกินโพดโพดก่อน
อ่อนๆก่อนนะอ่อนๆยังไงเอาไปกับพ่อเออดึงดึงอ่อนๆก่อนนะอ่อนๆยังไงไหนอ่อนๆยังไงอ่อนๆก่อนโอ้
<laughs> อุ้ยอุ้ย ยกขาหลังไปแล้ว โอ้อ่อนๆพ่อจ๋าโอ้หนูนั่งรอ้เลยนะโอ้ยทำไมจะน่ารักแท้ล่ะลูกฮะ
โอ มามามานี่มาพ่อมาทำนี่
หนูนั่งคอยเลยหนูนั่งคอยเลยพ่อจ๋า
มานี่ มานี่มาเดี๋ยวพ่อปอกส้มก่อนมานี่
เออพ่อปอกส้มให้หม่ำด้วยปอกตรงนี้ก็ได้ปอกตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ไหมหรือว่าตรงไหนตรงนี้ก็ได้พ่อจ๋าเขานั่งแล้ว
โอ้ยนอนหลับก่อนโอ้ยนอนหลับโอ้ยหิวส้มโอ้ยไม่ไปไม่ได้แล้วนอนหลับก่อน
เขาไม่ลุกหรอก <laughs> หิวส้มหิวส้มแรงค่ะหิวส้มแรง <laughs> เอ้ย น่ารักมากนะคะแม่แม่
เออนอนก่อนเดี๋ยวนอนนอนยังไงเดี๋ยวนอนกินส้มก่อนนอนก่อน
อ่อนๆขอกินส้มโอ้น้องนางได้กินส้มโอ้ย น้องนางได้กินส้มค่ะน้องนางได้กินส้ม เออใจเย็นๆพ่อจ๋าแกะอยู่ลูกใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ถูกใจมากเลยวันนี้ น้องนิกไปตลาดมานะคะแม่แม่ไปหามะพร้าว สั่งเขาไว้แล้วค่ะแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอก
ยังไม่มานะคะได้ส้มมาแทนค่ะวันนี้
นอนหลับรอก่อนนะนอนหลับยังไงนอนหลับรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแกะส้มก่อนนอนหลับก่อนตึงเรื่องแล้ว
<laughs> นอนหลับนอนหลับรอพ่อจ๋าแกะส้ม
นอนหลับก่อนรอก่อนแล้วนอนหลับ
ทำยังไงดีเออรอก่อนก็ได้หนูนอนรอพ่อจ๋าแกะส้มให้หม่ำเลยค่ะ
แกะก่อนนะ
เออพ่อจ๋าแกะด่วนเลยแกะด่วนเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> วัยรุ่นใจร้อน วัยรุ่นใจร้อนพ่อจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึง
พ่อจ๋าทำไมไม่ทันใจเลยเนี่ย
แป๊บนึงส้มแกะยัง
อุ้ย คนเขาหิวแรงแล้วเนี่ย <laughs> ส้มเนี่ยมีวิตามินซีเยอะนะคะแม่แม่ซึ่งน้องนี้ก็ได้สอบถามคุณหมอดูแล้วนะคะคุณหมอบอกว่าน้องทานได้นะคะน้องทานได้นะคะ
ดูดูดูหัวตู้
วันละห้าลูกวันละสิบลูกได้เลยนะคะแม่แม่
ไอ้ออนไอ้ออนไซจานี้ดูเสียตัวนะดูดูดูมันวาตีดู
อ่า ซึ่ง ซึ่งเป็น <laughs> โอ้ดูพ่อจ๋าสงสารพ่อจ๋าไป
ขอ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 เอาบนทุกคนเอาบนทุกคน
ไปไปกินทางนู้นไปให้พ่อจ๋ากินด้วยไป
ป่าป่าป่ามานี่แล้วมาให้พ่อจ๋ากินของแล้ว
เออเออให้พ่อจ๋ากินด้วยไปลูกไปไปอย่าหม่ำโอ้งอแงไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
นะนะ
ไม่ยอมให้พ่อจ๋ากินด้วยไม่ยอมดู
เอาสินะ
ดูทำท่ากบไว้ค่ะแม่แม่
เอาสินะเอาสินะเอาสินะ
ไปลูกไปไปไปให้พ่อจ๋ากินด้วยเออพ่อจ๋าก็ยืนมองแล้วน้องนางมาแอบกินคนเดียวเลย
กินข้าวก่อน
เออ โอ้ย
เดี๋ยวจะบอกกันเนาะเดี๋ยวพ่อบอกมาก่อนลูกเดี๋ยวแป๊บนึงเอาส้มก่อน
คือ กลิ่นส้มเนี่ยจะได้กลิ่นเร็วเพราะว่าด้วยความที่เปลือกเนาะแม่แม่ค่ะอ่า ติดมากับลูกกับเปลือกกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อมเปรี้ยวอมหวานนะคะอร่อยถูกใจวัยรุ่นเลยนะคะ ผลไม้ทุกอย่างเนี่ยก่อนจะให้น้องกินเนี่ยน้องนิกถามคุณหมอหมดเลยนะคะแม่แม่ชนิดนี้กินได้ในปริมาณขนาดไหนนะคะชนิดนี้กินได้ในปริมาณขนาดไหนนะคะคือเราต้องถามเนาะเพราะว่าบางทีเราให้เขากินเยอะเกินไปหรือว่าไม่ให้เขากินเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันก็ต้อง balance กันกับกับตัวเขาด้วยน้องอย่างน้องนางยังเป็นเด็กเนี่ยกินได้วันละกี่ลูกนะคะ พอแสนสุขโตแล้วกินได้กี่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
มอตาเซ ไหนมอเตอร์ไซค์ห้างทำยังไงมอเตอร์ไซค์ห้างทำยังไงก่อน
แต่รับประกันได้เลยนะคะน้องนิกไม่ให้กินเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปแน่นอนนะคะให้กินในปริมาณที่พอดีต่อต่อเขาแน่นอนนะคะ
ไหนมอเตอร์ไซค์ห้างทำไงไหนไหนไหน ตามมอเตอร์ไซค์ยังไงบึ้นบึ้นบึ้นล็อกล็อก
อ่ะดึงดึงเออดูหัวดูหัวเออดูหัว
บึ้นบึ้น ขามาขามาบึ้นบึ้น
อ๋อ
บึ้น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 
โอ้น่ารักเอาท่าจบเลยพ่อจ๋า
สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ก่อนสตาร์ทก่อนสตาร์ทเครื่อง
ไม่อยากรีรอแล้ว
สตาร์ทเครื่องก่อนโอ้ยไม่สตาร์ทแล้วไม่มีแรง
โอ้มาสตาร์ทหลอกกลางคืนแล้วสตาร์ทต่อไม่ไหวไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเพราะว่า
โอ้ย โอ้ยหนูไม่มีแรงแล้วโอ้โอ้
โอ้นอนหลับนอนหลับโอ้นอนหลับนอนหลับโอ้โอเคโอเคโอเคป้อนแล้วป้อนแล้ว
โอ้ โอ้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 
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น <laughs> เอ้ย บทจะเป็นแมวก็เป็นแมวนะคะแม่แม่ <laughs> บทจะน่ารักก็น่ารักน่ารักนะคะ
ดูดู
บทจะดื้อก็ดื้อดื้อค่ะ
ดูดูดูดึง ดึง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  มาไม่ใช่น่ารักนอนน่ารักทำไม
ดูค่ะ โอ้ดูท่านอนดูท่านอนดูท่านั่ง
อือ
อะตาเอ๋
ไป
ดูตาดูตาค่ะดูตาเออดูเออดู พุงป่องมากพุงกลมมาก
ดึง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 ก่อนดึง ดึงดึงลงมาก่อนดึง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 โอ้โหโหโห
อ๋อ
ไหนน่ารักไงน่ารักก่อนน่ารักก่อนน่ารัก
แล้วดูดูท่านั่งค่ะดูตุ้มปุ๊กมากแม่แม่ดูนะคะ
ไหนน่ารักยังไงน่ารักก่อนไหนน่ารักยังไงอ่ะน่ารักก่อนน่ารักชู
อ้วนมากอ้วนน่ารักด้วย
น่ารัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อน
ยังไงก็ฝากอุ้ยขออภัยค่ะแม่แม่อุ้ย ขอโทษค่ะน้องดิกปรับมุมกล้องผิด
น่ารักก่อนน่ารักก่อนไหนน่ารักไงน่ารักก่อน
<laughs> นะคะ ฝากแม่แม่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้วนด้วยนะคะ
อ่ะน่ารักชูก่อนน่ารัก น่ารักชูก่อนไหนน่ารักยังไง
ดูตั้งคิดก่อนอะไรดีติ๊กตอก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 ทำอะไรดี
น่ารักชูก่อนน่ารักชู
คิดก่อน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 หนูคิดก่อนพ่อจ๋าเอามือเกาคางก่อน
ชูชู ชู ชูชูน่ารักก่อนน่ารักก่อนน่ารักชูน่ารักชูก่อนน่ารักก่อน
ทำไงดีทำไงดีจะได้มัม อ่าน่ารักเออ แม่แม่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนด้วยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
กินน้ำเลย
บ๊ายบายค่ะ
กินน้ำเลย เยอะๆๆมากินน้ำก่อนมา